สวัสดีครับพี่น้องม้วนชีวิตคนไตต่างแดนนะครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
จะมาทำไข่อ่า ผัดผัก ยอดฟักทองงามๆนะครับเราก็จะใส่ไข่ให้น้องๆกินนะครับว่า ครั้งแรกเลยว่านี่มันผัดไข่ได้หรือเปล่าถ้าอร่อยก็จะบอกต่อนะครับแล้วก็จะมี ผักถั่วลันเตาด้วยนะครับอันนี้กินกับส้มตำก็อร่อยนะ กินกับส้มตำก็ก็ดี นี่ฮะ แล้วตอนนี้มันก็จะเลือกผักก่อน ครับ อ้าวเมื่อกี้ใส่น้องไหน วางไว้ข้างในก่อนก็ได้มันเป็นต้อง ผัดใส่ไข่นะครับเราก็จะมีดอกมันด้วยแล้วก็จะมีอะไรมันด้วย คือไปเก็บไปเก็บไปเด็ดมาสดๆเลยนะครับเนี่ยเอาทั้งอันนะ อืม จุกกันมา เธออย่าไถพัดหมดเลยขนาดน้องด้วยนั่งไถพัดเลย ตึ้งนะห้องขนาด
อันที่
เนี่ยตรงกลางของตึ้ง มันทำหน้าตาแก้มก้างเขาห้าม
ตั้ง ตั้งค้างก็ยากอ่ะ ตั้งไหนอ่ะ
กินผักสดย่ำเช้านะครับ อารมณ์ดี ก็มากิน อืมที่เนี่ยมันก็ จะตีไข่จากนั้นนี้เลยนะครับเอาเอาหม้อตั้งไว้บ้าง นี่
แหน่ครับ น้ำมันเสือหือ
นี่
ใช้ก็ได้เลย
ตัวเดียวแม่ นี่เอาที่นี่ก็ใช้ลงไปเลย
นี่ติดต่อ
เสียหา
อ่ะคือแล้วนะ มา มาสุกเรียบร้อยนะครับทีนี้ทำให้น้องๆกิน กัน เดี๋ยวว่ามนมันเข้ากล้องไม่ได้เดี๋ยวให้น้องเขากินก่อนนะครับ
กล่องอะไรกินได้
ไป อืม อืมนั่นแหละ
กลาง
ก็เพี้ย
มาเอากัดนะ นี่มันท้าไว้กิน
อร่อยมากค่ะนี่ก็ อร่อยมากค่ะไม่เคยกินเลยค่ะ
มันถึงได้ก็เลยอ่ะ โน้จัดเนี่ย
ก็คือหมู
จันไหนเนี่ย
กูเปลี่ยนกูเจียงก้อยออกเอา
อืม
เราก็เป็นลูกอ่อนนั่นน่ะ ก็ได้เป็นก็ได้เป็นคนใจ เป็นคนใจ เอาเป็นคนนี้ มันยิ่งเขาด่า เราเป็นพี่น้องกัน ฮะ ไหนไม่ใส่ไปเลยซอยน่ะ น้ำตาลแก้ตรงโคนเนี่ยก็น้ำมันลูกตะมุดด้วยลูก น้ำตาลไหนอ่ะมีสั่งมาด้วยลูก ตัวดอก แล้วเหมือนถูกรอบไหมล่ะ แล้วต่อไว้น่ะ พี่น้องกัน เออพวกว่าไปกัน
เป็นกูใจก็อยู่
มาไหมมาไหมอย่าไปอยู่เบอร์มาไหมมามาต่อมาไหม ไปยุ่งกับเขา
มา
อย่าเรียกว่าได้บัง
กวาง
ฮะ
กวาง
กา
กวาง
ไปว่า
ฮะ มันผมกินแล้ว
ฮะ
มันผมกินแล้ว
ว่า มาละมาละ เอาเรื่องนี้ ตา
เอาไปเลย
มา
ป้าเลย
กำเร็วให้เจ้าแค่เห็นกำเร็ว
อืม
มัดเกิดเท้า
หมดแล้ว
อืมมือไปไพ่กำเร็ว
<laughs>
มือมัดจริง
ตลก
ก็ต่างอะนะ เดี๋ยวมันถึงเอาเวอร์
หนึ่งสิบเอ็ด
นี่ค่ะ
อืม
ยา
ไอ้คน ไม่ไปไพ่งูอยู่
ให้เจ้าแค่เห็นให้เจ้าเอาก้าย่องย่องเอาฉีก้าให้เจ้าก็สะอาด
กำลัง
กำแล้วให้เจ้าเอวให้เจ้าออกเอวเฮ
เราสิบสองนาที
อืมขอโทษครับ
พี่บอกผู้เชิงที่เต้าบ่
อืมอร่อย
อืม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 พี่เล่นผู้เชิงว่ะแม่จะเกิดนะ
สวัสดีค่ะลาไปก่อนค่ะกดติดตามชื่อเพื่อนให้หลานเลยค่ะ
ผมบะม่วนนะน่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมบะม่วนนะน่ะ